สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะเพจบองแตนนะคะเราก็จะมาทำ อาหารนะคะเมนูแกงเลียงนะคะวันนี้นะคะเราจะใช้น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสบองแตนสูตรฝาทองนะคะทำแกงเลียงวันนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวทุกคนมาดูกันค่ะว่าทำยังไง อร่อยอร่อยแน่นอนนะคะอันดับแรกนะคะเราก็เปิดไฟรอเลยนะจ๊ะ แกงเลียงกุ้งสดนะคะวันนี้วัตถุดิบนะคะก็จะมีน้ำซุปกุ้งนะคะมีบวบ เอ่อมีฟักทองจ้ะ มีกุ้งแห้งปั่นเอามาคั่วก่อนก็ได้นะคะ มีเอ่อ เห็ด ใบแมงลักคือเอาจริงๆแกงเลียงอ่ะเราจะใส่อะไรก็ได้ผักอะไรก็ได้แล้วแต่เราชอบนะคะใส่กุ้งก็ได้นะคะ แล้วก็ ตำพริกนะฮะใส่หอมแดงใส่กระชายนะฮะ ลงไป แล้วก็เนื้อกุ้ง ถ้ามีเนื้อกุ้งเราก็ตำใส่เนื้อกุ้งลงไปด้วยก็ได้นะฮะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้อง เราก็จะใส่น้ำซุปลงไปเลยจ้ะตอนนี้เปิดไฟแล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปเลยน้ำซุปกุ้งนะคะที่เราต้มไว้นะจ๊ะ
แกงเลียงกุ้ง
พอใส่น้ำซุปกุ้งลงไป นะฮะเราก็จะใส่ เครื่อง ที่เราตำไว้ทั้งหลายใส่ลงไปค่ะ พริก หอม กระเทียมเล็กน้อยกระเทียมไม่ต้องใส่ก็ได้พริกหอมกระชายอะไรพวกนี้ค่ะ นะฮะใส่เครื่องลงไป แล้วก็เนื้อกุ้งเนื้อกุ้งที่เราต้มแล้วอะค่ะ ตอนที่เราต้มน้ำซุปอะค่ะ แกงเลียงนะคะเราจะใส่ผักอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะอย่างถ้าเราไม่ชอบบวบเราไม่ต้องใส่บวบ แล้วก็ใส่อย่างอื่นได้หมดยอดฟักทองฟักทองยอด ยอดอะไรก็แล้วแต่ใส่ได้หมดผักอะมีผักอะไรเหมือนแกงเลียงมันเป็นแกงรวมมิตรอะค่ะ
น้ำตรงน้ำเต้า
อืมได้หมดน้ำเต้าก็ได้ บวบเหลี่ยมบวบกลมบวบงูบวบอะไรได้หมดอะ ฟักทอง ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวเรา จะใส่ จุ้งแห้งลงไปที่เราปั่นไว้กุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งที่เราปั่นไว้ ใส่ลงไปเลย
สวัสดีค่ะลูกค้าทุกคนเลยนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาทำแกงเลียงกุ้งสดนะคะใส่น้ำปลาร้าบองแตนนะจ๊ะทุกคน ใส่ฟักทองลงไปใส่เร็วหน่อยฟักทองเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้เวลาต้มมันอ่ะคือมันต้องใช้เวลานานพอสมควรมันจะสุกนะคะ
กลิ่นเป็นเอกลักษณ์จริงๆเลยแกงเลียง
ใส่กะปิลงไปสักหน่อย ใส่กะปิลงไปให้หอมนะจ๊ะทุกคน แกงเลียงนะคะ มันเป็นแกงที่แบบทุกคนกินได้อะ ผักเยอะดี มีประโยชน์นะคะ แกงเลียง วันนี้เราจะใส่น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสบองแตนในการปรุงรสนะคะ ใครชอบผักอะไรก็ใส่ใส่ไปเลย ง่ายมากนะคะ แค่มีน้ำปลาร้าขวดนี้นะคะ ทำกับข้าวได้หลากหลายเมนูเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นแกงเปิด แกงอ่อม แกงเลียง แกงเส้นร้อน แกงวุ้นเส้น แกงหน่อไม้ อะไรก็แล้วแต่ ตำส้มตำก็ได้ ทำน้ำยำก็ได้ ทำ สารพัดเลย น้ำยาขนมจีนก็ได้ ขนมจีนนี่ทำได้ทั้ง แกงกะทิ ทำ ทำ ทำได้ทั้ง แกงไก่ ทำได้ทั้งอะไรอะขนมจีนน้ำยาตีนไก่ นะทุกคน เราก็จะเติมน้ำนะคะคราวนี้ อืม แกงเลียงกุ้งสดทำไม่ยากนะคะ ใช้น้ำปลาร้าบองแตนยังไงก็อร่อยจ้ะ
แต่เช้าหิวเลย
หิวเลยใช่ไหม ขอบคุณมากค่ะ
แม่อ้อบอกหอมหอม
หอมจ้ะ ตอนนี้ก็เริ่มหอมแล้ว รอให้น้ำมันเดือดปี๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้เราจะใส่อะไรก็ใส่ได้ ถ้าเราชอบชูรสก็ใส่ชูรส แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แม่ค้าชอบแม่ค้าก็จะใส่ไป แล้วแต่
ง่ายมากคุณตะมุตะมิบอก
ง่ายค่ะ ทำง่าย ไม่ได้ทำยากเลยนะคะ แกงเลียง รอให้มันเดือดแป๊บนึง ก่อนที่เราจะใส่น้ำปลาร้าลงไปเราก็ชิมก่อนก็ได้ว่า ตอนนี้รสชาติมันเป็นยังไงก่อนที่เราจะใส่น้ำปลาร้าลงไปจะได้รู้ว่าใส่มากใส่น้อย อืม ฮู้ เดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าไปก็จะนัวเลยนะคะ ตอนนี้ นะเริ่มเดือดละ เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำปลาร้ากัน น้ำปลาร้าขวดนี้นะคะ น้ำปลาร้าบองแตนฝาทองนะคะ สามารถใส่ส้มตำได้ด้วยใส่แกงได้ด้วย เราจะใช้ขวดที่เปิดแล้วนะคะ ทุกคน ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ใส่สัก สองช้อนก็ได้ค่ะ ยังไงก็นัวค่ะ เพราะว่าน้ำปลาร้าของเราเข้มข้นมากนะคะ เข้มข้นนะคะ เข้มข้นจริงๆนะคะ อ่า ตอนนี้เริ่มเห็นสีฟักทองสุกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาใส่ผักใส่กุ้งกันนะฮะ อืมก็ ถือไว้ก่อนสิเป็นอย่างเนาะ เปล่าหลาย นะฮะ เราจะมาใส่ผักบวบกันเลย แล้วก็ ใส่เห็ด นะคะ แล้วเราก็ ใส่จุ้งลงไป
จุ้ง
จุ้งจุ้ง ไม่ต้องคนนะคะ อร่อยได้ง่ายๆเลย แกงเลียงใครว่าทำยาก ทำง่ายนะคะ เติมน้ำปลาไปหน่อยนึง ถ้าใครชอบให้มันมีกลิ่นน้ำปลา แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องนะคะ ใส่ผักแมงลักลงไปค่ะ เราทำเยอะนะคะ รอให้มันเดือดนิดนึง ทำน้อยไม่เป็นอ่ะ กินกันเยอะ <laughs> น้ำปลาร้านะคะ บองแตงของเราเห็นไหมคะว่าทำได้หลากหลายชนิดเลยนะคะ วันนี้ก็ทำแกงเลียงให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ
แดงเลย
สั่งซื้อติดไว้ติดครัวเรือนไว้ยังไงก็อร่อยนะคะ บอกเลย นี่เป็นไงล่ะ สีสัน บุย
โอ้เรียงรายสวยเลย
นะฮะบอกเลย แซ่บ
โห
รอให้เดือดแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วจ้ะ เนี่ยผักสุกก็สุกละ
สุดยอด
สุดยอด ง่ายนะคะ ไม่ยากเลยในการทำแกงเลียงกุ้งสด
ขอไปเจียวไข่หน่อยนะอันนี้
อือฮึ
มาแล้วจ้า
ง่ายมากค่ะ หอมมากเลยอ่ะทุกคน ได้กลิ่นความนัวของแกงเลียงอ่ะ ขอซิมหน่อย อืม อร่อยมากทุกคน อืม อร่อยอ่ะ อร่อยแบบสุดๆเลยอ่ะ อร่อยมาก นัวมากค่ะ โอ้พระเจ้าจอร์จ ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าน้ำปลาร้าของเราสามารถทำได้หลากหลายเมนูมากจริงๆ แล้วก็อร่อยมากจริงๆ เพราะว่าความเข้มข้นมันมีระดับสูงมาก สำหรับน้ำปลาร้าบองแตน คือเข้มข้นสามเท่าของชาวบ้านเขาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใส่ก็ไม่ต้องใส่เยอะ นะคะ เมื่อกี้ใส่แค่แบบ สองช้อนเอง สองช้อนไม่เต็มด้วย นะคะ หอมมากทุกคน ใครสนใจ add ไลน์มาเลยไลน์ที่ปักหมุดไว้นะคะ ตอนนี้น้ำปลาร้ามีทำโปรด้วยนะคะ โปรโมชั่นนะคะ ซื้อสี่ขวดแถมสองขวด ได้ครึ่งโหลนะ ซื้อสี่ขวดแถมสองขวดนะคะ จากปกติราคาจ่ายประมาณหกร้อยห้าสิบบาท ตอนนี้ทุกคนจ่ายเพียงแค่สามร้อยเก้าสิบหกบาทเท่านั้นแถมส่งฟรีด้วยนะคะ อันนี้คือน้ำปลาร้าสั่งไปเลยจากปกติถ้าขายแยกขายขวดละเก้าสิบเก้าบาทนะคะ น้ำปลาร้าเข้มข้นคูณสามนะคะ บอกเลย หอมมากค่ะทุกคน คืออร่อยอ่ะ เนี่ย อืม หอมจริงๆ หอมมาก โอ้ my god
หอมจริงๆเลย
หอมจริงๆอ่ะ
ฟูฟูกระดิ่งแมว
อือหือ หลังจากนี้เราก็ตักใส่ถ้วยรับประทานได้เลยร้อนๆสดร้อนๆคือแบบโล่งคอแกงเลียงนี่เป็นอะไรที่แบบกินแล้วโล่งคอมากนะคะ แบบมันให้ความแบบ โอ้มันเฟรชขึ้นมาเลยมันโล่งทำให้แบบ
น่าร้อนเนาะ
คือมันมีทั้งสมุนไพรใบแมงลักอยู่ในนี้นะคะ ความเข้มข้นของน้ำปลาร้านัวมากนะคะ แล้วก็ผักนานาชนิดนะคะ แกงเลียงมีประโยชน์นะคะ ลองไป search ใน Google ดูมีประโยชน์จริงๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วย ตอนนี้ใครสนใจสั่งน้ำปลาร้าหรือว่าจะเป็นสั่งน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนแบบดิบแบบสุกหรือว่าพริกป่นหรือว่าน้ำปลาร้าของเรานะคะ ก็สั่งมาเลย add ไลน์มาเลยนะคะ ไลน์ แอดแตนห้าห้านะคะ ใส่แอดข้างหน้า ที เอ เอ็น แล้วก็ห้าห้าหรือว่าจิ้มไลน์ไปที่แตนปักหมุดไว้นะคะ จิ้มลิงก์เข้าไปเลย หอมมาก อร่อยมาก เมื่อกี้ชิมแล้วอร่อยมาก เนี่ยค่ะ ตอนนี้ผักสุกแล้วเรียบร้อยปิดไฟค่ะ โอ้โห
จุมิจุมิ
ปิดไฟ โอ้ my god น่ากินน่า
เดี๋ยวจ้า
ทุกคน อือหือ
เปวเปวว
ถ่ายในกระทะก่อนมา อ่ะ ขอถ่ายรูปหน่อย ควันก็ขึ้นนะฮะ
หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
โอ้โห นะฮะ ทุกคน บอกเลยว่าแบบที่สุดของที่สุดนะ แกงเลียง กุ้งสด เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วเรียบร้อยทานได้เลย อร่อยมากนะคะทุกคน
แต่ขอภาพตักเหมือนตักเยอะ
อ่ะได้เลยค่ะ
เออเหมือนเมื่อกี้ค่ะให้เน้นน้ำ
โอ้ย
โอเคค่ะ
ไม่อร่อยให้เตะค่ะน้ำปลาร้าไม่อร่อยให้เตะนะคะบอกเลยทุกคน สนใจ add ไลน์มาได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้ทำให้ดูแค่นี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่มารอดูกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นเมนูอะไรนะคะบองแตนสวัสดีค่ะ